สำคัญบุคคล
สวัสดีครับ
ประชาสัมพันธ์ซอยกันเนาะโอเคครับ
คุณแม่สุภาพมาเยี่ยมเยียนนะครับยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
สโลแกนคุณแม่สุภาพบอกว่าปาก
แม่
สุภาพ
ไม่
ปากไม่
นำ
แดง
แดงไม่มีแรง
อีสาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่มีแรงเดินนะครับ FC นะครับ เราเป็น FC แม่สุภาพมานานแล้วครับ
ครับ
FC สาวน้อย
FC ตัวยง
ถ่ายแล้วก็มา ทีหลังไงมือไม่ว่าง
แม่ครับวันนี้มาติดตามเที่ยวนี้7 วันนะครับ
เหรอ
มาจากเพชรบูรณ์
มาตั้งแต่วัน
โอ้โหไม่ธรรมดาตัวนี้เนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ถึงว่ามากินมานอน มากินมานอนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยตรง
<laughs> ครับ
จ้า
ยามนอนมึงจะไปนอนใส
นอนตามรีสอร์ท
เมื่อคืนนี่ ตามรีสอร์ทเมื่อคืนนี่อาจจะนอนในรถเพราะมันไกลจากขอนแก่น
ลางเทื่อก็นอนในรถ คือกันเนาะเอารถเป็นบ้าน
แมน แมน
ไปนำหมอลำมันต้องประมาณนี้ล่ะ
จ้ะ
ลางเทื่อเฮาบ่อยากไปนอนรีสอร์ทเฮาก็นอนอยู่รถเฮาสบายๆเปิดแอร์นอนรถ
ครับ
รีสอร์ทบางครั้งก็ไกลไกลเขาเป็นพื้นที่
ลางเทื่อรีสอร์ทก็อยู่ไกลลางเทื่อก็บ่สะดวก แบบจั่งใดมันบ่
แมน
คันเฮาเคยนอนในรถแล้วบัดนี้ไปนอนรีสอร์ทมันเป็นแบบใดล่ะคือจั่งลางเทื่อบ่หลับเดะ อีหลี
ชินที่แล้วเนาะ
เออมันชินสำหรับการที่ว่าการอยู่การกินอยู่ในรถแล้ว คุณแม่ก็นอนเทิงรถตู้แล้ว
ช่วงนี้ สาวน้อยเพิ่นอยู่ขอนแก่นก็พอมาได้อยู่จากเพชรบูรณ์มานี่200กว่าโล มันก็บ่ไกลเท่าใด
คุณแม่หยังล่ะ
แม่ติ๋ม
อืมชื่อติ๋มจ้ะ
แม่ติ๋มนี่เด้
เป็นแอดมินผมบ่าวเดชครับ
บ่าวเดช
บ่าวเดชโอ้เพิ่นเป็นคู่กันมานำกัน
JO2
เกษียณแล้วมาเที่ยวน้ำมาเบิงสาวน้อย
มานำกัน
ค่ะๆโอ้
น้ำ
เกษียณได้ 5 ปีแล้วแม่
ถือว่าเป็นโอกาสดีกี่ปีแล้วค่ะพ่อ
5
ผมเกษียณมาแล้ว5 ปีครับเป็นน้องแม่สุภาพน่าจะปีหนึ่งผมเกิด02ครับ
อ๋อเจ้าเป็นเกิดรุ่นข่อยปีหนึ่ง
ครับ
แม่นั่นเด้
เหมือนกันครับ
คือกัน เกิดพร้อมกัน
บ่ธรรมดาเจ้าเป็นข้าราชการบ่
ครับ ครับผมเกษียณผอ.
จ้า เกษียณ
ครับ
ผอ.โอ้บ่ธรรมดาขอบคุณมากท่านผอ.
ครับ อืม
<laughs> ผอ.ขุนเดช <laughs>
ท่านผอ ผัวอีอ้วน <laughs> เล่นเล่นเลยช็อต
<laughs>
เออ
เล่นคอนเทนต์กัน
เออ
ได้เป็น
ครับผม
ๆๆเอา
ผอแล้วล่ะ
เฮาก็เฮ็ดไปล่ะเฮาเฒ่าคือว่าวัยนี้แล้วเกษียณแล้วเฮาก็หาความสุขใส่ตัวเองแต่กี้มันก็บ่มีจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็มีแบบนี้เฮาก็ต้องมาตามนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ
แต่แม่
ได้มาเที่ยวน้ำค่อยบ่เคยมาโนนสังเลยดิ
เฮาก็ไปหั้นไปนี่ไปบ้านนั่นบ้านนี้เฮาก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งแล้วเราก็ได้มาทำส่วนนี้เราก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะ
ครับครับ ครับภูเวียงก็ไม่เคยไป
เหมือนคุณแม่เนี่ย ธรรมดาเนี่ย จะจ้างเด็กเขามาทำให้
ครับ
เออ
แต่ตอนนี้อะเพิ่งมาเด็กมันเพิ่งมาแล้วมันไม่เข้าใจทำ ตอนนี้จะได้หาใหม่อยู่แอดมินน่ะ
ครับ ติดตามแม่อยู่เห็นว่าจ้างแอดมินมา
ค่ะทีนี้มันกลับบ้านไปแล้วเด็กน้อยมันไม่รู้อะไรหรอก
ครับผม ครับ
มันยังไม่เป็นน่ะ
เห็นจ้างแอดมินให้แอดมินมาช่วยอยู่
ก็เลยไปก็ไปเดี๋ยว ถ้ามีคนใหม่ก็จะรับเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับครับ
ตอนนี้ก็ตัวเองก็ทำไปก่อน
ครับ ครับ
มื้อละ2คลิป3คลิปไป
ครับ
ได้ออกกำลังกายเนาะ
เฮาก็ต่างว่าได้มา ทักทายแฟนคลับ FC หน้าเวทีพร้อม
ครับ
มันก็ดีเดะเป็นการดีเดะ
ครับ ครับ เป็นการออกกำลังกายด้วยแม่
ออกกำลังกายเรานำแล้วเราก็มาพบปะกับพี่กับน้องทักทายแล้วเราก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะได้เว้าได้จาได้คุยแม่นบ่ล่ะคือจั่งมาทักทายหมู่เจ้าหรอกคันคุณนายแม่บ่ได้ลงมาก็บ่รู้เดะ
ครับ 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 ครับ
เออ ไม่รู้แล้วเออ มาจากไหน ท่านมาจากไหน
ครับ
บ้านใดหม้องใดก็บ่รู้เดะคันบ่จั่งซี้เนาะ
ครับ ครับ
เอา
ครับ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
ครับ
คลิปหน้าเราจั่งมาเบิ่งว่าคุณนายแม่จะเฮ็ดอิหยังแหน่
ครับ อืม
ฝากติดตามช่องครัวลำเพลินนี่เด้อค่ะเด้อเบิ่งแล้ว
ครับ
ให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำ
ครับ กดไลค์กดติดตาม ช่อง
<laughs> ช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะ
ครัวลำเพลินคร
โพดัโพบักโม่บักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มพันนะ
บ ครับโอ้ <laughs>
เอามาโลดค่ะเอามาโลดค่ะ <laughs> สโลแกนคุณนายแม่
ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่บ่อยๆครับคุณนายแม่
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแม่
นั่นตัวก็ได้คุยได้ทักทายกันก็ฮู้กันบัดนี้
ครับ ครับ
เฮาก็แบบว่ามีความสุขอีกแบบหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
ครับครับครับ ครับ
เออจักหน่อยคุณนายแม่ก็จะเข้าเอาจักคลิปอีกจักคลิป 2 คลิปแล้วก็จะเข้าไป
อ่า เราทักทายคุณแม่แล้วมื้อนี้แหละ
บ่ได้ฝากคลิปให้นำ
ครับ
หลายผู้คนจักไผเป็นไผล่ะบัดนี้ <laughs>
ครับ เป็นศิษย์บอสโจ
เออๆๆ
มาเฮียนนำบอสโจ
มาอบรมกับบอสโจนั่นล่ะ
มาเฮียนนำบอสโจ แล้วเมื่อรุ่นสอง
JO2 รุ่น 2
เป็น JO2 รุ่นสอง เพิ่นให้แรงบันดาลใจ
ลางเทื่อ ลางเทื่อที่ว่าทำยูทูบการทำยูทูบนี่บางคนก็รู้อยู่แต่ว่ายังไม่รู้จักกำหนดกฎเกณฑ์เขาแบบใดยังไงรายละเอียดความรายละเอียด
ครับ ครับ อ่าต้องค่อยๆเรียนรู้ไปครับ
ยังบ่รู้ เออก็คือแค่ว่ารู้อยู่ว่าเขาเฮ็ดแบบนี้ประมาณนี้แต่ว่ากฎกติกาเขาก็ยังบ่รู้เบิด
ครับ
ก็ต้องไปเรียนใหม่
ครับ
สิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าหนุ่มโจมันเก่ง social เนาะ
ครับ
มีหนุ่มโจเดะเริ่มแรกแต่ก่อนหมู่หั้น
เก่งคักเก่งคัก หมอโจเก่งคัก
เก่งเดี๋ยวนี้นางเก่งแล้วเพราะว่าแต่กี้นางก็เรียนรู้มาเรียนรู้มาเรื่อยๆแต่กี้ไปขี้ก็ผู้นั้นก็ว่า ไปขี้ไปเข้าห้องน้ำห้องในก็ผู้นั้นก็ว่าผู้นี้เฮ้ยจักมาถ่ายอิหยังกะด้อกะเดี้ยจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
ครับ
ว่าให้นางจั่งซี้นะ <laughs> เอาไปเอามาเดี๋ยวนี้ก็ไปหานางหมดนั่นล่ะ
ขี่ก็เป็นเงินเด้อเดี๋ยวนี้บอสโจอ่ะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะแต่กี้มีแต่ผู้ว่านั่นนะ
เออ
แต่โลกโซเชียลเพิ่นขึ้นใหม่ๆหั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ผู้ใดก็โอ๊ยบอสโจหมดนั่นแหล้ว
<chuckles>
ให้เลาสอนให้หมดนั่นแหล้ว
อืม
มันก็เลยเป็นการเรียนรู้แบบใหม่ๆหลายๆอย่างนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ผู้บ่เก่งก็ไปเรียนรู้นำเลา
ครับครับ
ก็ถือว่าดีแล้วก็ขอบคุณพี่น้องขอบคุณพวกอันเพิ่นที่ว่าทุกช่อง
อืม
ที่ว่ามาเฮ็ดคลิปแล้วก็ไลฟ์สดนี่ล่ะยูทูบเบอร์ทั้งหลายทั้งปวงนี่ล่ะ เนาะ
เฮาก็เป็น FC ผมจังผมก็เป็น
ก็ขอบคุณ
FC อยู่แล้วล่ะ
ก็ FC อยู่แล้วล่ะ
เป็นการโฆษณาพร้อม
ส่วนหลายก็คือ FC
ประชาสัมพันธ์ครับ
หมู่เจ้าเป็น FC แล้ว FC มาก่อนแล้วหมู่เจ้าจังมาทำในสิ่งนี้ YouTube
ครับ ครับ
ก็ถือเป็นการโปรโมทไปในตัว
ครับ
โปรโมทสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ แม่นครับ
เราก็มีงานเยอะแล้วก็มีคนโปรโมทให้เพิ่มขึ้นอีกมากมายก็ขอบคุณคุณแม่สุภาพก็
ครับ ครับ ครับครับ
ฐานะที่เป็นแม่บอสโจคุณแม่ก็ขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
FC ทั่วโลก
ครับ
ให้มุเจ้าสุข
สวัสดีคร
คัรับ
บคุณแม่
สวัสดีครับ
ไปไหนมาไหนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง
อาครับ
อุ้ยมาได้ยินคำดี
อย่าเจ็บอย่าจน
ครับ
คำป้อนได้ดีให้น้อง
เจ
พอดีเลย
เออ
ค่ะ
อันนี้ก็ YouTube มาอีกแล้ว
มาแล้วครับ JO1 มา
ข่อยหัวตะปิดคลิปข่อยว่างาน
อืม
เอาปิดแล้วแต่แม่
นั่นล่ะให้มุเจ้า YouTube ที่มาหลายๆเนี่ย
ค่ะ
มาเบิ่งความเคลื่อนไหวแล้วก็มาเบิ่งว่าหน้าเวทีสาวน้อยเฮาเป็นจังไดความเคลื่อนไหวว่าไปรับมื้อนั้นมื้อนี้บ้านนั้นบ้านนี้คุณแม่ก็ดีใจก็ขอบคุณเพราะว่าที่ว่าเฮาได้มาซอยโปรโมทสาวน้อยเพชรบ้านแพงซอยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าขอบคุณให้หมู่เจ้าสุขภาพแข็งแรง ท่านที่ว่าทำ YouTube ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ FC ทั่วโลก
ค่ะ
ให้เดินทางปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง รวยรวยรวย
สาธ
เห็นแล้วมักตรงนี้แล้ว
อยู่รุอด อยู่รอดปลอดภัย
รวยรวยรวยเนี่ย
อืม
รวย
แต่ว่าเฮาบ่ต้องว่าเอารวยหลายดอกคันรวยหลายมันอยู่ยาก
แมน
มันอยู่ยากเนาะ
เอาพออยู่พอกินดีกว่าเนาะพอ
ครับครับ
เอาแค่ว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง
แม่เอาสุขภาพแข็ง
อืม
อยู่ดีมีแฮง
แรงมันอยู่ดีมีแห้งก็ดีแล้ว
อย่าเจ็บอย่าจนซ้ำนี่กะ
ครับ
ค่ะ
บ่อึดบ่อยาก
มีสุขแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นที่สุดแล้วเด้นี่
สุข ที่สุดของคนละ
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนแค่นี้ก็โอเคแล้ว
ครับ ครับ ได้มาทำยูทูบเนี่ยได้มาออกกำลังกายด้วยครับ
มาสัมภาษณ์คุณนายแม่
ใช่ใช่ใช่
คุณนายแม่อวยพรดีดี
เดี๋ยวค่อยจะสัมภาษณ์เจ้า
ค่ะ
ของฝากที่ใส่เบิร์ด
อยู่รถ
เอามาเลย
ไปท่วงกันแล้วท่วงของฝากอีกแล้ว
อืม
อันนี้ถิ่นเขาแม่ถิ่นเขา
เหรอ
เออถิ่นเขาแม่เรามาใน
หนูอยู่อุดรค่ะ
กระบับไก่ครับกระบับไก่
เดี๋ยว
กะบับไก่
ถิ่นเขาแม่วันนี้เขาหยุดขายของ
วันนี้เอามาฝาก
หยุด
ข้างหลังเวที
เขาหยุดขายของคิดดูดิแบบ
คลิปหนึ่งในของเจ้ายังไม่ทันจบคลิปแต่จะ
ทิ้งเงิน
ครับ
ไล่สดบ่
บักหลายแต่ว่าต้องมางานนี้
จบแล้วครับจบแล้วครับ คุณแม่ปิดคลิปให้แล้วครับ
ใจเรารักสาวน้อย
ยูทูบมาอีกแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือว่าหยังก่อน
มื้อนี้จบคลิปไว้แค่นี้เด้อครับ
กับบับไก่หน้าจอยเจววันครับ
อันนี้เห็นเราดูอยู่นี่
เห็น